สวัสดีค่ะ พูดนะ เอิญไปเสือนี่มาใหม่เนาะจ้ะหกหลัง เออ สิบ นี่จ้ะ ราคาเพิ่นเนาะ สิบสามลิง อืม เนี่ย มันสิมีอันหนึ่งเนาะสิบเจ็ดลิงอยู่ใส่บุอันนี้สิบลิงนะจ้ะเพิ่นหน่อยเนาะ เหยื่อเอิ้นเอาปลาร้าใส่ เมื่อวานนี่นมปังเพิ่นกับเขาอยู่เขาบ่หลายแต่ว่าเตาเพิ่นเขาเมื่อนี้เอาปลาร้าเนาะ <laughs> ที่เดิมนะจ้ะเนี่ย ที่เดิมนี่แหละจ้ะที่มาใส่เนาะ น้องเพิ่นก็ใหญ่อยู่แต่ว่าเอิ้นได้ใส่แต่ฟังนี่เอิ้นก็บ่กล้าไปฟังพุ่นเนาะ เพราะว่า เอิ้นบ่เคยไป <laughs> เอิ้นได้ยินอ้ายเพิ่นว่าระวังจะเคเด้อนะเอิ้นก็บ่ค่อยไกลไปไกลเท่าใด เนี่ยน้องมันเป็นจังซี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเอิ้นไปใส่ก่อนเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะเศร้าเลยเด้อจ้ะสายน้ำแหละ <laughs> เนี่ยเอิ้นพามายามอันอันอีหยังก็ดักกุ้งต่อเนาะจ้ะเนาะเอิ้นใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยน้องเดิมเด้อจ้าไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สายแล้วล่ะบ่เศร้าแล้ว <laughs> นี่แม่จ้าหลังแรกเนาะจ้ะอืม ถือหลายอยู่จ้ะอันนี้แปดหูเนาะเพิ่นมีหูออกตรงกลางเด้ออันนี้ <laughs> เดี๋ยวเอิญเก็บไว้ก่อนเนาะจัง อันเก็บเบิดจังอันเอากุ้งเนาะจ้ะ มึงแน่ อันหลังที่เอิญใส่เลิกๆเนี่ยถูกหลายไหมจ้ะ อันใส่ตื้นๆนั่นบ่ค่อยถูกเท่าใด เบิ่งมุมพุ่นแน่ถูกหลายคัก อืม เอิ้นน่าสิได้ใส่มุมหล่อไปทางพุ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอิ้นพาเก็บเนาะจ้ะมานี่ อันนี้อันเอิ้นซื้อมาใหม่ไหมเพิ่นมีห้อยมัดจังสี่เนาะเพิ่นออกง่ายเบิ่งแน่ถูกหลายหลายเนาะ บ่คืออันเมื่อวานเด้จ้ะ คุณน่ะ เนี่ย ปลูกหลายอยู่ เพิ่นก็หมานอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาออกยากซื่อๆ บ่ค่อยถูกเอิ้นเอาใส่น้ำตื้นเนาะลองเบิ่งไง เออ ไอ้พวกหลังน้ำเลิกกันถืกดีอยู่จ้ะ หลายคัก นี่แม่จากกุ้ง มีแต่งามๆ กุ้งเต้นแบบว่าหลายคักเลยป่ะนี่ คัก มีแต่งามๆหลายคักเลยป่ะนี่พุ่นน่ะ ตัวงามงาม เนาะ นี่จากกุ้งของเอิญเนาะจ้ะ นั่น ที่เอิญซื้อมาใหม่เนาะ แปดหลังแต่ว่าเอิญเอาไปเจ็ดหลังเนาะเพราะว่าอันของเก่าเพิ่นใส่บ่ดีเพิ่นบ่มีหูออกเนาะเอิญเฮ็ดยังบ่เป็น อันนี้โอเค กุ้งได้หลายได้จ้ะพุ่นน่ะ อืม เพราะว่าเพิ่นก็สิตายแน่เนาะเอิญมาซ่าเนาะเพราะเอิญไปหาหน่อไม้อยู่ <laughs> ไปทั่วละเอิญถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นเนาะจ้า สวัสดีค่ะ